สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาดูน้องแมวกินหญ้าจ้า อร่อยไหมคะ นี่ค่ะ FC ค่ะ น้องแมวคำพันธุ์กินหญ้าค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดู กินแล้วก็อ้วกค่ะ กินแล้วก็อ้วกจ้า พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ